เฮ้ยมันก็มีหมดแหละครับทั้งบอททั้งคนเชื่อสิครับที่เรามันตี้คุณภาพ
ดูนะครับอุตส่าห์ถอนไปสับ AW ไปเลย
ลองบอทนะครับ ตี้เรามันตี้คุณภาพครับไม่ต้องห่วง โอ้โหดูแต่ชื่อเบอร์หนึ่งก็น่าจะคุณภาพแล้วครับไอ้กักมึงตั้งชื่ออะไรของมึง หมอคงมาไปอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวหมอคงจะเป็นลิงย่างแทนนะ อะไรกันครับเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับวันนี้มากับ CGG GG ตัวจริงไหมเนี่ย
นึกว่าเจอบอทว่ะเอา
สาบานได้ถ้ายา
โอ้มีสองตัวไม่มีปืนด้วย
ไม่เป็นไรครับเรามันเถื่อน ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอ้โหเข้าหัวแตกมาตาฝักกือ
ไม่มีปืนว่ะ
<coughs> ไม่มีปืนก็หาดิครับรออะไรล่ะ เด็กนอนดึกแตกหนึ่งสวยไปสวย จำศพครับได้คิวมาแล้ว
นั่นไง พวกแม่งก็บวกกันจังเลย
ตีเรามันคุณค่าครับ พี่ท็อปพี่ทนนะเอ้ยแตกหัวแตกผมรัดใครไม่รู้
อุ้ยอุ้ย
จัดไปหนึ่งคิวสองคิวเฮ้ย
เอา
เอาเฮ้ยพี่ตัวยิงมัน
โอ้ย
โอ้โหคุณหมอครับ อัดตัวเน้นอัดตัวเน้น
เดี๋ยวเก็บเองเก็บเอง
อยู่ดิยิงดาว ดาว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 
ใครดาวใครดาว
<laughs> เราดาวครับเราดาว ไม่ต้องห่วงครับพี่ชาย มีตัวข้างหน้ามีตัวข้างหน้า บวกกันบวกกัน ยิงมันยิงมันยิงมัน อยู่ไหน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  เฮ้ยมีตัวข้างหน้า ดาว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 หนึ่ง เอาตี้แยกกันทำไมเนี่ยครับคุณหมอโคคุณไปไหนเนี่ย โอ้โหกระเป๋าไม่มีบูชิบหาย มีดาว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  โอ้โหโหดเกิน โหดเกิน2 คิว ได้มา5 คิวแล้ว จังหวะนี้มีตัว มีตัวครับคุณหมอมีตัว อัดตัวอัดตัว นี่คุณหมอคงครับ นี่เรียบร้อย
อ๋อ อุ้ยอุ้ยหลัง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 
หลังมาแล้วครับยิงมันยิงมันยิงมันอยู่ไหน เฮ้ยคุณหมอ
ล้ม
ดาววะดาววะ เอาวะที่เราเป็นงานจัดที่เราเป็นงานจัด อุ้ยแรงจัดแรงจัดดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง โอ้โหผมนี่มันเทพจริงๆ สองศพสองศพสองศพ ว่าไงพ่อหนุ่มหมวกขาว จะไปไหนครับ จะไปไหนจะไปไหน ไปครับล่าต่อล่าต่อ ที่เราไม่คุณภาพ มีคุณหมอคุณหมอมีตัว เขายิงใคร เย้มีตัวมีตัวบ้านเขียวมีตัวบ้านเขียวทิศ30ทิศ30ยิงมันยิงมัน อยู่บนบ้านอยู่บนบ้านว1เล็กว2ว2ไม่อยู่ มีข้างบนข้างบนมีข้างบนมี ข้างบนมีครับข้างบนมี ไม่ต้องสงสัยทำไมไม่เปิดไมค์สื่อสารกันได้ อยู่ใกล้กันไม่ถึงครืบ
เฮ้ยมีสองตัวมีสองตัว
เอามันครับเอามันตีเราเป็นคุณภาพกำลังไปครับ ตีคุณภาพไม่ตายหรอก บอกเลย
โอ๊ยโอ๊ยโดนไฟโดนไฟ
ต้นต้อยแล้วเย็ดมอ หัวแตก กระสุนไม่ต่างกันเลยครับเนี่ย30 40สวย โอ้โหรอไป8คิวอะไรจะปั่นนั้นโหดเกิน เมื่อลงเมืองล่างลงเมืองล่างไปข้างล่างกัน เราจะไปข้างล่างกัน ขาตะ
ขอยาหน่อยดิ
เม็ดละ 200ครับ20
20
บาทครับ ไม่ได้แพงอะไรเลย
ขอยาขอยา
มาครับมาเอามา ก็ผมมีครับก็ผมมี ก็ผมมีครับพี่ชาย ไปลงล่างลงล่าง อุ้ยข้างบนมาข้างบนมาข้างบนมา
อุ้ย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 
นี่มันห้าวเฮ้ยมันห้าวเฮ้ยมันห้าว เฮ้ยนี่มันห้าวไอ้นี่มันห้าวหัวแตกหัวแตกหัวแตกแล้วหัวแตกแล้ว โอ้โหไอ้นี่มันห้าว ห้าวจังห้าวจัง คิดว่าเฟี้ยวเหรอ แตกแล้วครับแตกไปลงล่างลงล่าง
แซบโซน
มีตัวอีกมีตัวอีกมีตัวอีกทิศ W กับ285ข้างบนข้างบนมีข้างบนมีมา ข้างบนมีข้างบนมีตัว วิ่งไปแล้ว แตก
ขอบ้าง
ดาว แตกแตกแตกเอากระตุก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  หมดแล้วครับหมดแล้วไป เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ คุณบอกครับผมตั้งเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก ผมกดมาร์กแล้วกันไปตรงนี้ไปตรงนี้ตัวนี้มีตัวมีตัวครับ
ขอ
G G G มีตัว เอาเร็วเร็วเร็วเลย ที่ผมปิง400ว่ะนี่ผมเป็นอะไรวะ ที่หน้าผมมีตัว หัวแตก
เรียบร้อย
แตก มีข้างหน้าข้างหน้ามีตัวครับ ตีมันโคตรคุณภาพเลยเนี่ย แยกกันอยู่เป็นร้อยหวา โอ้เฟียวจัดจ้าด อุ้ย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  แตก อยู่ไหนอีก แตก
เฮ้ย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 อยู่ไหนวะ
ดาวครับดาวดาวดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้ว ลัดคิวใครได้ไม่รู้ แตก19คิวชิวๆไปเด็กครับ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว ข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว มาครับมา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  ทำไมที่เรามาคุณภาพอย่างนี้โอ้โหกระตุกเฉย SVD สวย ไม่แตกโอ้คุณหมอครับมีคนลัด ขามันขามัน แตกสวยที่สวย มีตัวอีกเป้ามีตัวอีกเป้าได้มา19คิวแล้ว ไปไหนเอ่ยนี่ไงรถผม รถติด รถติดแล้วก็เจอไอ้วอ รถผมติดครับ คุณหมอรถผมติด แน่แน่แน่ แน่แน่ รถเชี่ยอะไรแน่แน่ ไม่มีหรอกโอ้ โหของเต็มเฉย นั่นแน่แน่ เลยไปออกรถเลยนั่นแน่แล้วไปแล้ว รถผมมันแรงครับไม่ต้องห่วง เฟี้ยวจัดจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาคิวกันด้วย M14 วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ขี่มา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  เฮ้ยผมเจอคนวะ SVD ยิง SVD ยิงหัว อุ้ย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  SVD SVD โอ้โหไม่โดน ไม่โดนหัว อัดตัว ตัวไปก่อนอัดตัวไปก่อน ขออัดตัว ยิงไปแล้วหนึ่งผมยิงไปแล้วหนึ่งเลยข้างบนอีกหนึ่ง หัวแตก เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียว โอ้โหตัวเดียวไปอยู่ไหน คุณหมอครับตัวสุดท้ายไปอยู่ไหนเนี่ย เจ้าตัวสุดท้ายตอนนี้เธอไปอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวท้ายตัวท้าย เฮ้ย โอ้โห ร้านไม่ทันว่ะ ไม่บอกแล้วที่ผมคุณภาพจัดที่หนึ่งอ่ะ ที่หนึ่ง ไอ้วอลไม่ได้ใช้อ่ะ ที่คุณภาพจ้า เป็นไงอะครับที่อย่างคุณภาพที่หนึ่ง20 คิวอะครับ20 คิวหลอมหลอม ใครดูคลิปนี้จบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถ
ตบไก่อะครับ
ตบไก่หรือตบบอทครับ
ตบไก่อะครับ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เอ้ยไม่ใช่แล้วครับตบไก่อะตบบอทมากกว่า นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ